ครับเเรามาอธิบายโจทย์ข้อที่ สามสิบเอ็ด กันนะครับ จากสภาพดินดังรูปนะครับ จงคำนวณหากำลังรับน้ำหนัก บรรทุกปลอดภัยกำลังรับน้ำหนักบรรทุกปลอดภัยหรือ safe load ของเสาเข็มขนาด สามสิบห้า เซนคูณ สามสิบห้า เซน โดยให้ใช้อัตราส่วนความปลอดภัยเท่ากับ สองจุดห้า ส่วนใหญ่เสาเข็มก็จะใช้กันที่ สองจุดห้า นะครับ เรื่องของการหากำลังรับน้ำหนักบรรทุกปลอดภัยของเสาเข็มเนี่ย เราคำนึงถึง สอง ตัวคือ หนึ่ง คือแรงต้านทานที่ผิวเข็มเราเรียกว่า skin friction นะครับ skin friction แรงต้านทานที่ผิวเข็ม เวลามีเสามีน้ำหนักมากดลงเข็มตามลูกศรที่อาจารย์เขียนเนี่ยก็จะเกิดแรงต้าน จากผิวดิน รอบเข็ม เราเรียกว่า skin friction ในตัวอย่างนี้ มี ดินในโจทย์ข้อนี้มีดินอยู่สองชั้นที่เสาเข็ม เข้าไปอยู่นะครับอยู่ในดินเนี่ยเพราะฉะนั้นก็เราก็จะเห็นว่า ก็ต้องมี friction ทั้งสองชั้นด้วย นะครับ นะครับตัวนี้ และในทำนองเดียวกันก็จะมี end bearing เพราะฉะนั้นก็จะมีสมการเรื่อง end bearing ด้วยนะครับ พูดง่ายๆก็ต้องมีตัวที่หนึ่งก็คือตัวนี้ตัวที่สองคือตัวนี้นะครับ Skin friction นั้นยังถูกแบ่งออกเป็นอีกสองส่วน สมการที่เกี่ยวกับ skin friction นะครับในการคำนวณเนี่ย ก็แบ่งเป็นดินทราย กับเป็นประเภทดินเหนียว นะครับ ทำนองเดียวกัน end bearing ก็แบ่งเป็นสองสมการ คือเป็นดินทราย นะครับแล้วก็เป็นดินเหนียวนะครับในโจทย์ข้อนี้ สังเกตนะครับบอกเป็นดินเหนียว ดินเหนียวทั้งคู่ นะครับสมการของทรายกับดินเหนียวต่างกันแต่ดินเหนียวเนี่ยสมการจะง่ายทั้ง end bearing และ friction จำง่ายด้วยนะครับ รายละเอียดเรื่องพวกนี้อาจารย์อยากให้ พวกเรานะครับเมื่อสอบ ผ่านภาคีไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย ไปศึกษาจากใน YouTube ของอาจารย์นั่นนะในช่องเดียวกันนะ จะมีอธิบายอยู่ประมาณชั่วโมงถึงสองชั่วโมงประมาณนั้นนะครับจะถ้าเข้าใจในรายละเอียดการคำนวณเลย นะครับอาจารย์เขียนสมการให้ดู skin friction นะครับ skin friction เนี่ย skin friction เราเขียนว่าลบก่อนก็ได้นะครับ ลบก่อน skin friction นั้น เอฟ เอส จะเท่ากับ อัลฟาคูณด้วย เอส ยู dot นี่เป็นคูณแล้วกันนะครับคูณด้วย L แล้วคูณด้วย P L กับ P นี่คือ P คือเส้นรอบรูป L คือความลึกที่ฝังอยู่ในดินดินเหนียวนั่นนะนะครับเมื่อ L คูณ P L คูณ P จึงเป็น surface area อันนี้ surface area หรือบางครั้งเราจะเขียนว่าเขาเขียนว่า A ห้อยด้วย S surface area ส่วน เอส ยู นั้นคือ undrained shear strength alpha คืออะไร ตัวนี้คือ alpha นะครับ alpha alpha เนี่ย พี เอช เอ เนี่ย alpha ตัวนี้คือ adhesion factor adhesion factor เนี่ยหามาได้ยังไงเนี่ยจะอยู่ใน วิดีโอที่อาจารย์ใส่ไว้นะครับ แต่ตอนนี้เอาเฉพาะแก้ไขปัญหาโจทย์ข้อนี้ adhesion factor ในโจทย์ก็ให้มาแล้ว สัมประสิทธิ์การยึดเกาะ ระหว่างดิน เหนียวกับเสาเข็ม หามาได้ยังไงไปดูจากตรงนั้นศึกษาเพิ่มเติมเอานะครับ แต่ตอนนี้ทำแก้ปัญหาโจทย์ไม่งั้นเดี๋ยวจะยาวเกินนะครับ ส่วน end bearing อันนี้สมการตัวที่หนึ่งแล้วใช่ไหม end bearing ใช้คำว่า คิว บี แล้วกันเนาะ คิว บี ถ้าเป็นดินเหนียวจะเท่ากับ เก้า คูณด้วย เอส ยู undrained shear strength คูณด้วย cross sectional area A ห้อยด้วย B ก็คือพื้นที่ปลายเข็มนะอาจารย์ขีดที่รูปนะพื้นที่ปลายเข็ม จะสังเกตว่า เอส ยู มีหน่วยเป็นตันต่อตารางเมตรพอคูณ เอ บี เป็นตารางเมตรเพราะฉะนั้นหน่วยก็จะออกมาเป็นตัน ส่วนสมการ skin friction สมการตัวบนนั้น เอฟ เอส เท่ากับ alpha alpha ไม่มีหน่วย นะครับ เอส ยู คือตันต่อตารางเมตร L มีหน่วยเป็นเมตร P มีหน่วยเป็นเมตรเพราะฉะนั้นเมื่อมาคูณกันมันก็จะเหลือเป็นตันนะครับ เราจะใช้สองสมการนี้ นะครับ อันนี้คือเป็นสมการสำหรับดินเหนียวแต่ถ้าเป็นทรายสมการจะแตกต่างออกไป นะครับทำไมเก้ามาจากอะไรเก้าตัวนี้มาจาก เอ็น ซี แท้จริงถ้าเราเข้าใจ เรื่อง shallow foundation ฐานรากตื้นเนี่ยเขาก็ประยุกต์มาจากตรงนั้นนะครับอาจารย์อธิบายไว้อย่างที่ว่านะไปดูใน YouTube เรื่องวิธีการคำนวณกำลังรับน้ำหนักบรรทุกเสาเข็มโดยละเอียดจะเป็น มีข้ออธิบายว่าเก้ามามาได้ยังไงจะลบนะครับจะจะ เฉลยข้อนี้แล้วนะครับขอลบก่อน นะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ดินชั้นแรกเลย นะครับเริ่มต้นตั้งแต่ดินชั้นแรกเลย เอฟ เอส หนึ่ง skin friction ของชั้นที่หนึ่งจะเท่ากับอัลฟาของชั้นที่หนึ่ง คูณด้วย เอส ยู หรือ undrained shear strength ของชั้นที่หนึ่ง คูณด้วยอะไรคูณด้วย L ในชั้นที่หนึ่งที่เสาเข็มฝังลงไป แอล หนึ่ง คูณด้วย P P เท่ากันทั้งต้น แอล พี นี่เราอาจจะเขียนอย่างนี้ก็ได้นะครับ จะได้เข้าใจว่าเป็น surface area แทนค่าสิครับ alpha คือตัวนี้ครับ alpha มาแทนค่าเขาให้มาแล้วเห็นไหม adhesion factor ศูนย์จุดแปด คูณด้วยอะไรครับ เอส ยู โจทย์ก็ให้มาแล้ว สี่ ตันต่อตารางเมตรนะคูณด้วย สี่ แล้วก็คูณด้วย L L คือเท่าไหร่ สิบ เมตร เห็นไหมนี่คือ สิบ เมตร นี่วิ่งมานี่ สิบ เมตร คูณด้วย สิบ แล้วคูณด้วย P P คืออะไรอ่า P ตัวนี้ P ตัวนี้คือใส่วงเล็บซะหน่อย สี่ ด้านคูณด้วย ศูนย์จุดสามห้า ใช่ไหมเอาหน่วยเป็นเมตร สี่คูณ ศูนย์จุดสามห้า คือเส้นรอบรูปนั่นเอง ดังนั้นคำตอบออกมานะครับ อาจารย์ก็คูณไปแล้วล่ะเนาะนะครับ ก็ออกมาเท่ากับ สี่สิบสี่จุดแปด ตัน อืม อย่างนี้หนึ่งตัวละ เอฟ เอช ของชั้นที่สองเป็นไงครับ เอฟ เอช ของชั้นที่สองก็ยังเป็นดินเหนียวอยู่ เพราะฉะนั้นสมการเดียวกัน อัลฟา สอง คูณด้วย เอส ยู ของชั้นที่สอง คูณด้วย L ของสอง คูณด้วย L ของชั้นที่สอง คูณด้วย P P เท่ากัน ทั้งสอง เสาเข็มยาว เสาเข็มหน้าตัดสม่ำเสมอตลอดความยาว อัลฟาเท่ากับเท่าไหร่ อัลฟาคือ ศูนย์จุดสามแปด เห็นไหม เอ้ย ศูนย์จุดสามสาม เห็นไหม เอ้ย ศูนย์จุดสามแปด ครับ โทษที ศูนย์จุดสามแปด เท่ากับ ศูนย์จุดสามแปด คูณด้วย เอส ยู เอส ยู คือตัวนี้ ดู ดูในรูปนะครับ ที่อาจารย์กำลังวงนี่ เอส ยู คูณด้วย สิบสองจุดห้า ตันต่อตารางเมตร คูณด้วย แอล สอง คือคูณด้วย หก แล้วก็คูณด้วย ในวงเล็บสักหน่อย P แล้วกันเนาะ เป็น สี่ ด้าน คูณด้วย ศูนย์จุดสามห้า ผลออกมาก็คือเท่ากับเท่าไหร่ สามสิบเก้าจุดเก้า ตันเนี่ย อย่างเงี้ย คำนวณไปทีละตัว อย่างเงี้ยนะครับ ไม่ว่าจะเปลี่ยนตัวเลขยังไง หลักการของเรา ถ้าเราแม่น เราไม่ต้องห่วง คิว บี ล่ะ คิว บี คือ end bearing เท่ากับ เก้า คูณด้วย เอส ยู คูณด้วย cross sectional area ดังนั้นก็เราก็แทนค่า เก้า คูณด้วยอะไร เอส ยู ยังเป็นดินชั้นเดิมอยู่ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ยังต้อง อ่า มา เอส ยู นะครับ คูณด้วย สิบสองจุดห้า ยังเป็นชั้นดินเดียวกันเนี่ย แต่ เอ บี คืออะไรครับ เอ บี คือเขาใส่ในวงเล็บนะครับ จะได้เข้าใจ ศูนย์จุดสามห้า คูณด้วย ศูนย์จุดสามห้า แล้วเพราะเป็นพื้นที่หน้าตัด เป็นตารางเมตร ผลออกมาคือเท่ากับ สิบสามจุดเจ็ดแปด ตัน ดังนั้น Q รวม Ultimate นี่ยังไม่ได้หารด้วย Safety Factor นะ Q Ultimate เนี่ย Q Ultimate เอาเปลี่ยนสีหน่อย เอา Q Ultimate จึงเท่ากับเท่าไหร่ ทุกตัวรวมกัน เอาตัวที่กาดาวเนี่ยมารวมนะครับ นะตัวนี้มารวม ก็จะเท่ากับ sigma ของ friction ถูกไหม บวกด้วย คิว บี ใช่ไหมครับบวกด้วย คิว บี ก็จะเท่ากับอะไรครับ เท่ากับ สี่สิบสี่จุดแปด นะครับ เท่ากับ สี่สิบสี่จุดแปด บวกด้วยอะไรครับ อาจารย์อาจจะเขียนตัวนั้น โยเยหน่อยเนาะ บวกด้วย สามสิบเก้าจุดเก้า ใส่วงเล็บไปก็ได้นะครับ แล้วก็บวกด้วย สิบสามจุดเจ็ดแปด ทั้งหมดนี้เท่ากับอะไร เท่ากับ เก้าสิบแปดจุดสี่แปด ลองรวมมันดู ตัน อ่า นะครับ เก้าสิบเก้าจุดสี่แปด ตัน อ่า อาจารย์ขอคั่นไว้ตรงนี้เนาะ นะครับ เพื่อมาเขียน มาดูทางด้านซ้าย Q allowable ที่เราต้องการที่โจทย์ต้องการจะเท่ากับ Q ultimate หารด้วย safety factor คือหารด้วย สองจุดห้า ทำไมไม่เอ่อทำไมเอา Q ultimate หารด้วย สองจุดห้า เลย ในโจทย์ข้อนี้บอกว่าไม่ต้องคิดน้ำหนักเสาเข็ม เพราะฉะนั้นเราได้ Q ultimate มา หมายถึงดินรับได้เต็มที่สูงสุดขนาดนี้ แต่เวลาเราไปใช้งาน เราต้องใช้ safe load ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะใช้อัตราส่วนความปลอดภัยเท่ากับ สองจุดห้า นะครับ ตามกฎกระทรวงจะกำหนดไว้อย่างนั้น นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องอิงกับมยผหรือกฎกระทรวงที่พูดถึงนี้ด้วยนะครับ Q ultimate จะเท่ากับ เก้าสิบแปด จุดสี่แปด เอามาแทนค่านะเนาะ หารด้วย สองจุดห้า ผลออกมาคือ สามสิบเก้า จุด สามเก้า ครับ มีหน่วยเป็นตัน นี่แหละเอาไปใช้ เราก็คือใช้ประมาณ สามสิบเก้า ตัน ว่างั้นเถอะนะครับ จบแล้วครับ เนาะ อันนั้นสำหรับโจทย์ข้อนี้นะครับ ทำให้เกิดความคุ้นเคย เพราะเราไปทำงานในอนาคตก็น่าจำเป็นต้องใช้เรื่องพวกนี้อยู่ ถ้าจะดูรายละเอียดให้ไปดู YouTube ของอาจารย์ที่ทำไว้นั่นแหละ ลงอยู่ที่ช่องเดียวกัน นะครับ แต่เป็นเรื่องการคำนวณกำลังรับน้ำหนักบรรทุกของเสาเข็ม จะมีการอธิบายอย่างละเอียดว่าตัวไหนมายังไงนะครับ แต่ตอนนี้เอาเฉพาะเฉลยนะครับ จบเพียงแค่นี้ครับสำหรับข้อนี้